น้องคอปเตอร์ณัฐกรขึ้นวงหมอลำอลังการโชว์อย่างเป็นทางการค่ะทุกคน เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนจับตามองมากๆสำหรับน้องคอปเตอร์ณัฐกร หลังจากที่ได้มีการลาออกจากวงศิลปินภูไทค่ะ แล้วล่าสุดวันนี้นะคะก็ได้ทราบเหตุผลที่แท้จริงแล้วว่ามีปัญหากันจริงไหม ทำไมถึงได้ลาออก มีเหตุผลส่วนตัวอะไรหรือเปล่าค่ะ หลังจากที่ไม่ได้มีการอธิบายอะไรใดๆทั้งสิ้น และทางต้นสังกัดก็ได้ไม่ได้มีการอธิบายอะไรเลย หลังจากที่น้องคอปเตอร์เนี่ยได้ลาออกจากวงศิลปินภูไทค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ ทางเพจหลายๆเพจก็ได้มีการเอาน้องคอปเตอร์มาลงบอกว่าหลังจากที่โบกมือลาแบบไม่ทันตั้งตัวคอปเตอร์ณัฐกร สร้างเซอร์ไพรส์ประกาศลาวงหมอลำศิลปินภูไทกลางซีซั่นก่อนเปิดตัวใหม่ที่วงหมอลำอลังการโชว์ค่ะ กลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยฮือฮามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อน้องคอปเตอร์เนี่ยศิลปินดาวรุ่งพุ่งแรงประกาศโบกมือลาต้นสังกัดเก่าหมอลำศิลปินภูไททั้งที่ยังไม่จบฤดูกาลท่ามกลางคำถามมากมายเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้คืออะไร ไม่นานหลังจากข่าวลือลือสะพัดน้องคอปเตอร์ณัฐกรนะคะ ก็ได้มีการเปิดตัวเนาะที่บ้านหลังใหม่ทางอุดรค่ะ ที่วงหมอลำอลังการโชว์ค่ะ บนเวทีเดียวกับน้องอาอาย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการไปขึ้นกับน้องอาอายอยู่ที่เสียงวิหคนะคะ ในโลกหมอลำเนี่ยก็คือวงหมอลำอลังการโชว์เป็นวงหมอลำใหม่อ่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยกรี๊ดกราดมากๆเลยนะคะ แฟนคลับถล่มทลายแถมยังเอาหลายๆคนเนี่ยโล่งใจที่ได้เห็นรอยยิ้มและพลังการแสดงอันเป็นเป็นเอกลักษณ์ของน้องเขาอีกครั้งนั่นก็คือน้องคอปเตอร์นั่นเองค่ะอ่าก็มีหลายๆแหล่งข่าวเผยออกมาว่าหมอลำอลังการโชว์หรือว่าเสียงวิหคสองเตรียมที่จะปั้นน้องคอปเตอร์ขึ้นแท่นเป็นพระเอกน้อยประจำคณะคนใหม่ งานนี้บอกได้เลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงๆต้องรอดูเส้นทางใหม่ของน้องว่าจะพุ่งแรงได้มากแค่ไหนภายใต้ร่มเงาบ้านกู่แก้วหลังที่สองนั่นก็คือวงหมอลำอลังการโชว์นั่นเองค่ะทุกคนอ่ะหลังจากที่ได้มีการประกาศแบบนี้ออกไปนะคะ ก็ทำให้กระแสเนี่ยฮือฮามากๆเลย เพราะว่าคนก็รู้มาระยะหนึ่งแล้วว่าน้องคอปเตอร์ลงจากศิลปินภูไทแต่ยังไม่มีการออกมาประกาศอย่างเป็นชัดเจนว่าจะไปขึ้นกับวงอลังการโชว์ค่ะ ก็ทำให้ชาวเน็ตหลายๆคนบอกว่าอยากให้น้องเรียนรู้และพัฒนาต่อไปเป็นกำลังใจให้น้องเยอะแยะมากมาย แล้วจะพามาดูสำหรับเหตุผลที่น้องคอปเตอร์ณัฐกรได้มีการประกาศลาออกจากวงศิลปินภูไทค่ะ ทางด้านแม่ฮักนะคะ แม่ฮักของน้องคอปเตอร์ ได้มีการออกมาโพสต์บอกว่า เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วว่าฤดูกาลหน้าน้องคอปเตอร์จะเข้าสังกัดวงหมอลำอลังการโชว์ วงเล็บเสียงวิหคสอง แน่นอน หลังจากที่ลาลงจากวงศิลปินภูไท ด้วยเรื่องสุขภาพและได้พักผ่อนไปพอสมควร แม่ๆก็ลุ้นว่าน้องเนี่ยจะไปอยู่ไหน ลงจากวงใหญ่กลางฤดูกาล จะมีใครกล้ารับน้องไหม ด้วยภาคีหมอลำกฎระเบียบต่างๆ คนที่ลงกลางฤดูกาลอาจจะหาที่ขึ้นได้ยาก และอีกอย่างน้องก็มีชื่อเสียงพอสมควร ใครรับน้องก็กลัวมีปัญหา เพราะน้องเป็นคนที่รู้จักและโดนเล่นบนโลกออนไลน์มาตลอด ไม่เคย drop แต่ด้วยเอกลักษณ์ของน้องน้ำเสียงที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร น้องจึงมีแฟนคลับติดตามมากพอสมควร และมีแม่ฮัก มีบ้านฮักที่เหนียวแน่น ไม่ว่าจะไปอยู่ไหน แฟนๆก็ติดตาม และช่วงพักผ่อนน้องได้มีโอกาสขึ้นรับเชิญบนเวทีเสียงวิหคหลายต่อหลายครั้ง ทางผู้บริหารมองการไกล คงเห็นอะไรในตัวน้องจึงรับน้องเข้าวงหมอลำอลังการโชว์ เสียงวิหคสอง ซึ่งจะเปิดตัวในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นเดือนเกิดของน้องด้วย เผลอๆน้องอาจจะได้เป็นตัวชูโรง เป็นพระเอกน้อยขวัญใจแม่ๆก็เป็นได้ โปรดติดตามตอนต่อไป อ่าเนี่ยทุกคนก็เป็นเหตุผลที่น้องคอปเตอร์ได้มีการลงจากวงศิลปินภูไทเหตุผลก็คือสุขภาพน้องนะคะ สุขภาพน้องอาจจะมีปัญหาแต่อ่าหลายๆคนก็พอจะถาม อ้าวไหนบอกว่าสุขภาพมีปัญหา แล้วทำไมไปขึ้นกับวงอื่นได้ ก็น้องได้มีการพักผ่อนอย่างพอสมควรแล้ว detail ตรงนี้ไม่ได้มีการลง detail นะคะว่าสุขภาพเนี่ยอะไรยังไงตรงไหนนะคะ ก็มีการบอกแค่ว่าเป็นเรื่องสุขภาพ แล้วก็การที่ลงกลางคันเนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรที่ผิดใครอ้อหมอลำทำให้วงหมอลำวงอื่นเนี่ยไม่กล้ารับน้องด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะทุกคน แต่วงหมอลำอลังการโชว์เนี่ยถือว่าเปิดโอกาสให้น้องเห็นอนาคตของน้อง แล้วก็เป็นวงใหม่ที่น่าจับตามองมากๆสำหรับวงหมอลำอลังการโชว์ของทางบอสนุกพงศกร แล้วก็ทางบอสนุหมอลำเสียงวิหคค่ะ feedback ทางด้านของชาวเน็ตนะคะ ชาวเน็ตที่ไม่ใช่ เอฟ ซี นะคะ ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์อ่าบอกว่า หนักใจไปทางหัวหน้านก อ่า หลังจากที่เอาเด็กคนนี้ออกมา ประมาณนี้ทำไมถึงไปวงนั้นวงนี้ไม่อดทนเลย บ้างก็มีบอกว่าให้น้องได้เรียนรู้พัฒนาครับกำลังใจ เด็กก็ตามประสาเด็กแต่สิ่งหนึ่งที่หนูมีคือความสามารถที่บางคนเขาไม่มีและความกตัญญู ไม่รู้อะไรจริงก็อย่ามาพูดทำร้ายกัน ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เนาะ เด็กจะเก่งไม่เก่งต้องมองความตั้งใจ เป็นผู้ใหญ่ก็อย่าไปดราม่าให้เด็ก น้องเก่งมาก อ่า ทุกคนก็คือ หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์แหละว่าทำไมเปลี่ยนวงบ่อยจัง เพราะตั้งแต่น้องคอปเตอร์เนี่ยเข้ามาในวงการหมอลำนะคะ เปลี่ยนวงไปแล้วเนี่ยอลังการโชว์เป็นวงที่สี่ของน้องนะคะ ทุกคนก็ถือว่า ก็เยอะ แต่ว่าด้วยความที่แต่ละคนน่ะเขามีเหตุผลไม่เหมือนกัน เหตุผลที่แตกแตกต่างกัน อะไรที่มันอยู่แล้วเราไม่โอเค เราก็แค่ปรับเปลี่ยน แล้วก็คนเราถ้าอยากพัฒนาอยากเติบโตก็ไม่อยู่ที่เดิมนะคะ ทุกคนก็ต้องหาโอกาสแสวงโอกาสให้ตัวเอง อ่า แล้วก็เนี่ยคอมเมนต์นี้บอกว่าศิลปินภูไทกับเสียงวิหคเป็นมิตรกันต่อกันตลอด บอสนุบอสนก กำนันแพขึ้นเวทีพ่อประจำนะคะ ก็คือถือว่าเป็นการเหมือนวงพ่อวงลูกนั่นแหละค่ะทุกคน แต่สุดท้ายก็อยากให้เป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้ เด็กน้อยคอปเตอร์ณัฐกร ก็ไม่อยากให้ไปมองในจุดที่ว่าเปลี่ยนวงบ่อย หรือว่านิสัยส่วนตัวอะไรของน้องให้มองที่ความสามารถ แล้วสิ่งที่ดีมากๆก็คือ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องคือดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็คือไม่เคยออกมาโต้ตอบ แล้วก็ขอโอกาสให้กับน้องอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็มีทั้งคนเข้ามาคอมเมนต์ทั้งคนเข้ามาส่งกำลังใจเยอะเช่นเดียวกันค่ะสำหรับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกับคอปเตอร์อลังการโชว์ รอดูว่าฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เดือนกรกฎาคม น้องคอปเตอร์ณัฐกรอลังการโชว์จะส่อแววออกมาแนวไหนก็คอยติดตามกันเอาค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้บริหารอย่างเช่นบอสโนบอสนกที่ให้โอกาสเด็กน้อยคนนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาเรื่องราวของน้องคอปเตอร์มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ค่ะ